คุณเคยสงสัยไหมครับว่าถ้าคุณต้องการทำกิจกรรมพรปีใหม่สกินไทยฟรีให้สำเร็จเนี่ยคุณต้องใช้เวลาทำกิจกรรมทั้งหมดกี่วัน วันนี้ TMC มีคำตอบนะครับก่อนอื่นนะครับเราต้องรู้ก่อนนะครับว่ากิจกรรมนี้นะครับคือกิจกรรมอะไรนะครับกิจกรรมนี้นะครับก็คือกิจกรรมแจกฮีโร่หรือว่าแจก skin ฟรีนั่นเองนะครับโดยฮีโร่ที่แจกเนี่ยจะมีทั้งหมดกี่ตัววะมีทั้งหมด 5 ตัวนะครับได้แก่ไอริเวเลสแรดไฮเตะแล้วก็อารัมนั่นเองนะครับส่วน skin นะครับจะแจกเป็น skin เกี่ยวกับสยามนะครับก็จะมี skin ของไฮเตะเวเลสอารัมนะครับแล้วก็ส่วนลด skin แรดมวยไทยนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมที่แจกเยอะมากๆเลยนะครับแจกทั้ง skin แล้วก็ฮีโร่เลยทำไม GM ใจดีแปลกๆวะเนี่ยเอาล่ะทุกคนคงจะรู้แล้วใช่ไหมครับว่ากิจกรรมนี้คืออะไรนะครับไปดูในส่วนต่อไปกันเลย โดยเปิดหน้าทำกิจกรรมมานะครับหน้าแรกนะครับมันจะเป็นแบบนี้เลยนะครับโดยมันจะมีฟองน้ำให้เราอธิษฐานทั้งหมด 10 ฟองนะครับ1ฟองเนี่ยต้องใช้ปลาดาวทั้งหมด 10 ตัวในการอธิษฐานนะครับนั่นเท่ากับว่าถ้าคุณต้องทำภารกิจนี้ให้สำเร็จเนี่ยคุณต้องใช้ปลาดาวทั้งหมด 100 ตัวนั่นเองนะครับแล้วปลาดาวจะหาได้จากไหนล่ะก็จากการทำภารกิจรายวันนะครับโดยถ้า login เนี่ยจะได้ 5 ตัวนะครับแล้วก็เล่นในโหมด 55 หรือว่าจัดอันดับก็จะได้อีก 5 ตัวนะครับชนะในโหมด 55 หรือว่าจัดอันดับนะครับก็จะได้อีก 4 ตัวนะครับนั่นแปลว่าในวันหนึงเนี่ยเราจะได้ทั้งหมด 14 ตัวนั่นเองนะครับและถ้าถามว่าต้องใช้เวลาทั้งหมดกี่วันล่ะง่ายๆเลยนะครับแค่เอา 100นะครับไปหารด้วย 14นะครับจะได้เท่ากับ 7.14 นะครับหรือว่าประมาณ 8 วันนั่นแหละครับสรุปนะครับถ้าคุณต้องการทำกิจกรรมนี้ให้สำเร็จนะครับคุณต้องใช้เวลาทั้งหมด 8 วันนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันวันเพ็ญเดือน12 บ๊ายบายจ้า